หลังจากที่เรามีพื้นฐานนะครับในการสีซอแล้ว ทีนี้เราจะมาเริ่มฝึก โน้ตง่ายๆนะครับ เป็นเพลงง่ายๆนะครับ ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างเพลงส้มตำนะครับ เดี๋ยวผมสีให้ฟังก่อนนะครับ นะครับประกอบด้วยโน้ตนะครับ เดี๋ยวเรามาท่องโน้ตกันก่อนนะครับ ลามีซอนมีซอนมีเลโดลาโดเลมีลามีซอนมีซอนมีเลมีเลโดทีลา พอได้โน้ตเสร็จนะครับ มันก็จะมีสำเนียงนะครับ สำเนียงแรกนะครับ สไลด์ลงมาไถมานะครับ ไถจากโน้ตที่ต่ำมาหาโน้ตที่สูงนะครับ แล้วมาหยุด ไถมาหาโด ลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือไถมาหาซอนนะครับไถจากมีมาหาซอนนะครับ สไลด์ลงมานั่นเอง นะครับ สไลด์ลง นะครับ ยังมีสไลด์ขึ้นด้วยนะครับ ครับ เราจะฝึกสำเนียงไปพร้อมกับการนับโน้ตนะครับ มันจะได้เคยชินนะครับ สไลด์ลง อันนี้เป็นการพรมนิ้วนะครับ พรมนิ้วเราใช้ในกรณีสายเปล่านะครับ มีซ้อนมีซ้อน นะครับโดยใช้คันชักยาวเลยนะครับแต่ว่าเราใช้นิ้วในการพรมยาวๆ อาจจะฝึกอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ ฝึกสายทุ้มด้วยโดนะครับ โดลาลาโด เพลงส้มตำจะเป็นอย่างนี้นะครับ ลาพรม พรมที่มี ซ้อนไถลงมา แล้วก็เอื้อนขึ้นครับสไลด์ขึ้น พรมอีกลามีซ้อนมี ลามีซ้อนมี ตามให้ทันนะครับลามีซ้อนมีซ้อนมี เลโดลาโดเรพรมมี ต่อไปลามี พลบสไลด์ลงมาซอนมีซอนมีเลมีเลโด แล้วก็ไถขึ้นมานะครับจากโดมาหาทีนะครับ พรม ไถขึ้น มีไถขึ้นไถลงนะครับ เวลาสีนะครับสังเกตคันชักด้วยนะครับผมอาจจะไม่ได้บอกทุกโน้ตว่าสีเข้าหรือสีออกนะครับ อยากให้ทำตามนะครับ นะครับลองดูนะครับ